สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม แบงค์สังกระจายมหาราช ดวงดีพันล้าน หลวงปู่ครูบาดวงดี สุภัทโท วัดท่าจำปี อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นรูปครูบาดวงดีนะครับ มีรูปพระสังกัจจาย ด้านข้างจะเป็นครูบาน้อย วัดบ้านปง อำเภอแตง จังหวัดเชียงใหม่ เขียนว่าดวงดีพันล้านนะครับ ด้านหลังจะเขียนว่า วัดปากเหมือง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ดวงดีพันล้าน มีตอกตานะครับ มีเลขนะครับ ถือเป็นแบงค์ขวัญถุงนะครับ ปลุกเสกโดยครูบาดวงดี วัดท่าจำปี อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ เหมาะสำหรับพกพา หรือติดไว้ตามบ้านเรือนร้านค้านะครับ เป็นแบงค์ขวัญถุง พระสังกัจจายมหาลาภ ดวงดีพันล้าน สองข้างจะเป็นรูปนางกวักนะครับ ด้านบนจะเป็นดอกบัว ครูบาดวงดี เป็นเกจิภาคเหนือนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ก็พามาชม แบงค์ขวัญถุง ดวงดีพันล้านนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ